สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปวีกรอมรวงศ์นะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งโรงเรียนแจ้งวิทยาครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปทำความรู้จักกับทวีปอเมริกาใต้ครับ โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนชัยวัฒนเกตเลขที่สี่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิวกร อมศรีเลขที่สิบหกครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายไพศาลทองมีเลขที่ยี่สิบครับ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงกันสุมา รัตนมณี เลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายกิตภัทร วงศ์แสงแก้ว เลขที่ ยี่สิบแปด
สวัสดีครับนพเก้า จันทร์ชวเลขที่สามสิบสองครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายธวัชชัย จันทร์ศรีเลขที่สามสิบเก้าครับ
สำหรับที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์นะครับทวีปอเมริกาใต้จะมีที่ตั้งอยู่ด้านจะมี จำนวนที่น้ำเป็นส่วนมากระหว่างละติจูดที่ สิบสอง องศาเหนือถึง ห้าสิบหก องศาใต้ และลองจิจูดที่ สามสิบห้า องศาตะวันออกถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด องศาตะวันตกนะครับ มีพื้นที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดแปด ล้านตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็นร้อยละสิบสี่ของแผ่นดิน ในเป็นอันดับสี่ของโลกและมีเนื้อที่ติดต่อ กันทำให้ชายฝั่งของทะเลมีน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับขนาดของทวีป โดยทวีปอเมริกาใต้มีแผ่นดินใหญ่รูปร่างคล้ายสามเหลี่ยม โดยอเมริกาใต้มีพื้นที่ประมาณ สิบเจ็ดล้านแปดแสนสี่หมื่นตารางกิโลเมตรครับ
ครับในส่วนของการพัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง ประเทศในอเมริกาใต้ส่วนใหญ่ได้รับเอกราชในต้นคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า แต่สาธารณรัฐใหม่ต่างๆไม่มีประสบการณ์ในการบริหารระดับประเทศ ทำให้นายทหารที่เรียกว่า พวกโก พวกโกดิโยสามารถยึดอำนาจการปกครองหรืออยู่เบื้องหลังคอยชี้นำรัฐบาลระบบเผด็จการหรือ อำนาจนิยมคอยเข้าครอบเข้าครอบคลุมในหลายประเทศรวมทั้งบราซิลและอาร์เจนตินาครับ
ค่ะ พัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ปัจจุบันประเทศในทวีปอเมริกาใต้หลายประเทศ กำลังพัฒนาทางเศรษฐกิจ มีการร่วมมือกันระหว่างประเทศภายในทวีป โดยรวมกันก่อตั้งสหภาพทางอเมริกาใต้ขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันแปด เพื่อร่วมมือกันในด้านเศรษฐกิจ
พัฒนาการทางด้านสังคมและวัฒนธรรม ทวีปอเมริกาใต้เป็นแหล่งอารยธรรมของชาวดั้งเดิมชาวอินเดียน เผ่าอินคาเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า สิ่งที่แสดงถึงอารยธรรมของพวกอินคาได้แก่ การนำหินมาปูถนน การทำสะพานแขวนด้วยเชือกเพื่อเพื่อข้ามลำธารแม่น้ำและทุ่งหุบเขาแคบๆ การสลักการสลักหินภูเขาออกมาเป็นที่อยู่อาศัย การปรับพื้นที่เนินเขาให้เป็นขั้นบันไดเพื่อใช้การเพาะ เพื่อใช้การ เพาะปลูกขุดคลองเพื่อส่งน้ำให้เกษตรกร และมีคำเล่าลือว่าทวีปอเมริกาใต้เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทองคำและโลหะ
พัฒนาการด้านการสร้างสรรค์ของทวีปอเมริกาใต้นะครับ ทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่าทวีปอเมริกาใต้เนี่ยมักเป็นที่จับตามองของบุคคลทั่วโลกในหลายในหลาย ๆ รายการแข่งขันระดับโลก วันนี้ผมจึงขอยกมาสองตัวอย่างนั่นก็คือวงการนางงามและวงการฟุตบอลครับ โดยเราจะเริ่มจากวงการฟุตบอลกันก่อนนะครับผมขออาสาสมัครเพื่อนๆหนึ่งคนครับ คุณปิโป้ครับ ผมอยากทราบว่าสองคนในรูปนี้คือใครบ้างครับ
อ่าคนแรกนะครับ นักฟุตบอลสายนักนักฟุตบอลสายอ่า กันบ้าคนนี้นะครับ มีชื่อว่าเนย์มาร์จูเนียร์นะครับ ส่วนคนด้านบนเนี่ยเป็นนักฟุตบอลสายอาร์เจนตินนะครับ เป็นเชื้อเชื้อชาติเชื้อเชื้อชาติอาร์เจนตินนะครับ ก็คือชื่อว่าเลโอเนลเมสซี่ครับ
นะครับ แล้วก็ที่เพื่อนกล่าวมานะครับ ก็คือเป็นข้อถูกต้องนะครับ โดยเลโอนาร์โดเมสซี่นะครับ เป็นนักฟุตบอลจากประเทศอาร์เจนตินา และเนย์มาร์จูเนียร์เป็นนักฟุตบอลจากประเทศบราซิลครับ ต่อมานะครับก็คือวงการนางงามครับผม โดยประเทศในแถบนี้นะครับ มักได้เป็นข้อรอบลึกๆนะครับ ในหลายๆรายการนางงาม ยกตัวอย่างประเทศเวเนซุเอลาครับ ซึ่งได้มงกุฎไปถึงเจ็ดครั้ง ซึ่งรองจากประเทศอเมริกาเพียงหนึ่งมงกุฎหรือสองมงกุฎ และเป็นประเทศเดียวครับที่ได้รับมงกุฎติดต่อกันสองครั้งในปี สองพันเจ็ด และ สองพันแปด ครับ ยกตัวอย่างบุคคลที่มีชื่อเสียงครับหนึ่งครับแอนเดรียเมซ่าครับมิสยูนิเวิร์สปี มิสยูนิเวิร์สปี สองพันยี่สิบ ครับ สองครับเปาลีนาเวกาครับมิสยูนิเวิร์สมิสยูนิเวิร์สปี สองพันสิบสี่ ครับ และสามครับ อิซาเบลาเมนินครับมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
อิทธิพลของทวีปอเมริกาใต้ต่อสังคมโลก ทวีปอเมริกาใต้เป็นดินแดนอารยธรรมเก่าแก่และมีป่าอเมซอนอันกว้างใหญ่ทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากในคศในคศสองพันสิบเอ็ด ได้มีการก่อตั้งสหภาพแห่งประชาชาติในอเมริกาใต้ โดยใช้สหภาพยุโรปเป็นแม่แบบในการดำเนินงาน ซึ่งทำให้อเมริกาใต้เป็นกลุ่มการค้าเสรีเป็น เป็นอันดับสามของโลก บางประเทศในทวีปอเมริกาใต้ เช่น เวเนซุเอลา เป็นประเทศที่มีน้ำมันรายใหญ่ของโลก ซึ่งมีอิทธิพลต่อการกำหนดราคาน้ำมันในตลาดโลกครับ
ก่อนจะจบการนำเสนอผมมีสาระเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆครับ เกี่ยวกับประเทศของเวเนซุเอลานั่นเองครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับเวเนซุเอลานะครับเป็นรายใหญ่ในการส่งออกน้ำมันดิบครับและมีนโยบายในการแจกเงินให้กับประชาชนจนต่อมาจนถึงปี สองพันสิบหก ครับเวเนซุเอลาเริ่มขาดทุนในการส่งออกน้ำมันดิบแต่ยังไม่หยุดที่จะแจกเงินให้กับประชาชนจนต้องปริ้นเงินทั้งหมดออกมาจนให้เวเนซุเอลานะครับเกิดภาวะเงินเฟ้อขึ้นครับ และก็เป็นภาวะเงินเฟ้อที่ฝืดเคืองแล้วก็ยกตัวอย่างเช่นการที่เราต้องใช้เงิน สองหมื่น บาทในการซื้อก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามจากที่ชามละชามเคยละหกสิบบาท นี่อะไรอย่างนี้นะครับ จึงทำให้ครับชาวเวเนซุเอลานะครับต้องเลือกใช้เงินสกุลอื่นเพื่อมาทดแทนเงินของสกุลตัวเองที่เฟ้อโดยไม่มีโดยที่สูงมากๆครับ สำหรับการ present ในครั้งนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รับความรู้กลับไปไม่มากก็น้อยเพื่อศึกษาต่อยอดในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้พวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ